ตอนนี้ไก่ขึ้นแต่ยอดขายมันตกตั้งแต่โควิดแล้วล่ะแต่บ้านไหนมั่งไม่มีหนี้อะเธอมีทุกบ้านบ้านนี้ยังมีหนี้เอาเรื่อง <laughs> จะออกนอกบ้านทีก็ต้องคิดแล้วล่ะว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มันต้องหาเท่าไหร่แต่เราไม่ขึ้นราคาร้านพี่ออนข้าวมันไก่20 บาทจ้ะ ชื่อพี่ออนร้านพี่ออนข้าวมันไก่20 บาทจ้ะตอนนี้นะเศรษฐกิจแบบนี้อยู่ได้นะปรับเปลี่ยนก็คือเมื่อก่อนจะขายเป็นไก่ตัวตอนนี้จะเป็นชิ้นส่วนแทนแต่ราคาไม่ได้เปลี่ยนชิ้นส่วนคือเราไม่มีกระดูกเราไม่มีเครื่องในที่ต้องทิ้งเราได้เนื้อเต็มๆแต่เราแค่ปรับเปลี่ยนไก่แต่เราไม่ขึ้นราคาจ้ะไก่ก็จะมีอกกับสะโพกนะคะตอนนี้แต่เป็นชิ้นส่วนอย่างนี้อันนี้คือสะโพกอันนี้เป็นอกค่ะข้าวของพี่ออนก็จะเป็นข้าวหอมเวลาหุงเราจะใส่กระเทียมเจียวก็เราก็หุงเหมือนข้าวสวยทั่วไปนั่นแหละแต่เราจะเพิ่มกระเทียมเจียวแล้วแต่เราปรุงรสใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยจะเน้นกระเทียมถ้าให้อยากให้หอมมากเราก็เน้นกระเทียมเจียวนี่กระเทียมจะเป็นแบบนี้จะเป็นกลีบใหญ่ๆอย่างนี้เลยน้ำซุปนี้ก็ใช้ต้มมาจากไก่จะมีเลือดอันนี้เป็นกระดูกช่วงสะโพกค่ะ
น้ำจิ้มนี่คือน้ำจิ้มนี่เป็นยังไงฮะ
ก็จะมีขิงมีเต้าเจี้ยวมีกระเทียมที่เราต้องปั่นรวมมีพริกด้วยปรุงแล้วแต่รสชาติถ้าเรากินเค็มกินหวานไปเปรี้ยวไปเราเติมตามรสชาติเลยมันอยู่ที่ว่าเราทำกินเองหรือทำขายว่าทำขายจุดนั้นเขาเน้นหวานหรือเน้นเปรี้ยวทำเองหมดแต่ตรงนี้จะเน้นเผ็ดขึ้นมานิดนึงพี่ออนจะเน้นเผ็ดขึ้นมานิดนึงคนแถวนี้จะทานรสจัดวัตถุดิบของป้านะชิ้นส่วนเพิ่งใช้มาได้ประมาณ 3-4 อาทิตย์เองตอนนี้ไก่ขึ้นอย่างเดียวข้าวสารเขาก็ยังไม่ขึ้นขิงพริกเขาก็ยังแบบขึ้นแค่ไม่เท่าไหร่ของแห้งอาจจะมีมั่งของที่เราซื้อพวกเต้าเจี้ยวอะไรของแห้งเงี้ยมันมีมั่งแต่ถามว่ามันก็ยังไม่เยอะขนาดนั้นบางคนเคยซื้อวันละ5ห่อเดี๋ยวนี้ก็ซื้อ2ห่อข้าวเปล่าห่อหนึ่งแต่ที่นี่จะถ้า10ห่อเราจะแถมห่อหนึ่งอยู่แล้วมาตรฐานของเราตั้งแต่ไหนแต่ไรซื้อ10ห่อเราก็แถมแต่เดี๋ยวนี้จากเคยซื้อ5ห่อขอซื้อแค่2ห่อขอข้าวเปล่า2ห่อนะเราดูกำลังคนซื้อซะมากกว่าเมื่อก่อนขายข้าววันละ30โลตอนนี้15โลบางวันก็เหลือมีก็มีมั่งนะบางทีมีออเดอร์เราก็รับตอนเมื่อก่อนเราไม่ค่อยรับออเดอร์เท่าไหร่ไงเพราะว่าเราขายแค่ช่วงเช้าแต่ตอนนี้เรามีออเดอร์เราก็ต้องรับเพราะว่าต้องหาเพิ่มอ่ะต้องหายอดเพิ่มแต่ยอดขายมันตกตั้งแต่โควิดแล้วล่ะแต่บ้านไหนมั่งไม่มีหนี้อ่ะเธอมีทุกบ้านบ้านนี้ยังมีหนี้รถ2คันเองยังแบบ เอาเรื่อง <laughs> การใช้เงินของคนทั่วไปไม่ค่อยฟุ่มเฟือยเหมือนเมื่อก่อนไงพอโควิดเข้ามาการใช้เงินของคนก็จะน้อยลงไม่ได้ใช้เงินเยอะเหมือนเมื่อก่อนหรือคนอาจจะไม่ค่อยมีเงินเยอะที่จะใช้จ่ายเหมือนเมื่อก่อนมันยอดมันก็เลย drop ลงถามว่าหายเยอะก็ประมาณ 50% เมื่อก่อน 80% เพิ่งจะขึ้นมาได้ประมาณสัก 4-5 เดือนมันทำให้แย่ลงการใช้จ่ายเราก็ต้องเริ่มคิดจากเมื่อก่อนช่วงก่อนโควิดมาเราใช้จ่ายได้เต็มที่ตอนนี้จะซื้ออะไรเราก็ต้องคิดละจะออกนอกบ้านทีก็ต้องคิดแล้วล่ะว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มันต้องหาเท่าไหร่ร้านพี่ออนข้าวมันไก่20 บาทจะอยู่ข้างๆตลาดบางสีเมืองค่ะเปิดช่วงเช้าประมาณ 4:30 แล้วก็เก็บร้านประมาณ 10 โมงจ้ะ 087-108-3998 จ้ะ